ออกมาก่อนต้นหน้า หน้านึกว่าปลอม ไม่ไอ้ของที่จังหวัดให้บอกมันทำแต่ว่ากันใช่กัน ผู้เชี่ยวชาญในการเดินนี่บายบาย บายบาย
นี่ตัด
ทำให้เพื่อ
เดี๋ยวตัดได้เหรอ
เอาตากล้องถ่ายก่อน
ครับอาทิตย์หน้าพอดีบริษัทลงมาพอดีครับ
เจ้าญี่ปุ่นมาเล่เลยไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเลย
ก็ถูกใจครับ
เกลือดิ
ค่ายเรื่องเต็มจ้าน
เฮ้ย เกิดเดี๋ยวพอแล้วแต่สวยสวย
ตอนนี้เรา ต้องมีเพื่อนวันนี้เรา
อยู่ตานู่นไหมเหรอ
อยู่ต่าง ไม่ลงประมาณ6,000
เนี่ยที่เราจะสร้างไอ้นี่ให้โรงเรือน
เราแต่ไว้ก็ต่างแน่
โอ้ได้ท่านนะท่านใช้เวลาท่านนะทำด้านไหมอ่ะ ก็อันนี้ให้อันดับหนึ่งไปเลยแหละซึ่งก็อย่างอื่นก็จะมีอีกของเกษตรได้ที่ผลิตนั้นได้
ครับ
แม่กำลังใจ
ของเฮีย
เออ เลยเต็มมาก
ได้ผม
ไอ้คนนี้
มันนี่เต็มตังค์
อยู่เหมือนนะ
โอเค
ใหญ่กินได้เฮ็ดในตัวตัดเล็กอย่างนี้
ลูกโบลูกโบนั่นมาแล้วในไหนกันนะ มีได้เก็บเดี๋ยว ผมก็อยากขายผู้ว่าคนเล็กไปมั้งอันนั้น ถึงผู้ว่า
เบี้ยมงคล
ผู้ว่าคนอย่างนั้นคือคนทุกมันกับต่างคุณ
มาตามกล้วยทำโซ่บน
ดูนานาลงเพลงไหนของเราไหนของเราอ่ะ
ไปวันก่อนเด็กมานอนนี่ไป
อ๋อนึกว่าย่อคน ตั้นมาแต่สายเลย
อะไร ไม่โจเลย
ไม่โจไม่โจ
ทางจะรับนี่กับไหน
นาทีเลยนะ
ไปไว้ก็ว่าต้นคนเด็กไปร้อนนั่น จากหมอ
ตายไหม
ตรงนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ย ก็ท่านก็ได้ให้งบสนับสนุนเรื่องการซื้อหน่อพันธุ์ การสร้างโรงเรือนรวบรวมผลผลิตนะครับตรงนี้ในจังหวัดสงขลาเนี่ย โรงเรือนน่าจะเริ่มสร้างสักประมาณเดือนมกราคมครับผมจากงบของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านทรงพลสวัสดิ์ธรรม นะครับ เราได้ตกลงทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มีราคาประกันขั้นต่ำที่กิโลกรัมละ10 บาทนะครับแล้วก็ ทางประเทศญี่ปุ่นเขาจะเชิญผู้บริโภคจากประเทศญี่ปุ่น ด้วยนะครับคือมาดูการผลิตของเกษตรกรของจังหวัดสงขลา นะครับ